เขาไม่มีให้หรอกแม่
ฮะ
ไม่มี
ย้าย
มีด้วยจะหน่อยเก็บ
มีดิมี
อ๋อมีเหรอ แล้วถามอาจารย์หอยว่าถ้วยไอติมอยู่ไหน
ไปไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
โอ้ยยกล้อ
อย่าลืม
ไปยกไปยกไป
ไปดิไปดิไปดิ
เอาที่ไหน
ไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดินมา
อย่านนอย่านน
ไปคุยกับแกก่อน
เฮ้ยปล่อยกูเอง
เร็ว เร็วเร็วใครทำงานเร็วเร็ว ใครทำงานในนุกเข็นเร็ว
ไอตีไปครับไอตีม ยกยก ไอตีไปครับไอตีมยาว
เปิดตู้เปิดตู้
ยี่สิบความร้อยเยอะเลย
ไปไหนเนี่ย
แม่เขาให้เอามา
ก็
เฮ้ย กูไอ้เหี้ย เดี๋ยวเขาอดกินกันนะหรอ
อดกินนี่จบเลยนะ
เดี๋ยวทุกคนวันนี้มาอยู่บางทุกสายตีมนะครับ
เอาเอ็กเร็วช่วยทอดเร็ว
พีเอ็กไม่ใช่เตาหลิว เตาหลิว เตาหลิวนี่ครับกินเนี่ย
แต่ที่รู้ๆอ่ะช่วยกันช่วยกัน
เอาก่อนเลยได้ปะล่ะเอาก่อนปะล่ะ
เอาก่อนที่เกมแรก
เอากรอบ
ไม่
ๆรออยู่นะ
ระวังนะตู้เย็นชอบไอ้ตู้น้ำชอบช็อตด้วยระวังนะ
อ้าว
แม่ตายเลยตายหน้าที่หายแล้วไม่ได้
<laughs> ตายในหน้าที่
พ่อเป็นเจ้าภาพให้คืน
ทำประกันหรือเปล่า ยุ่งเลย
เสียงเนี้ย
เกมไปกิน
นี่น้ำ
กินแล้ว
อืมพี่เอามาบริการพวกเรานี่แหละ
แต่มองภาพพี่ต้นผิดไปตั้งแต่วันนั้นที่พี่ต้นชวนมันกินที่ร้านร้าน ร้านนั้นแล้ว
อย่าเอ็นไปเดี๋ยว เดี๋ยวพัก
เดี๋ยวต้องพักเดี๋ยวช่วงน้ำมันมาหาตัวเองนะ
อย่านะไป อาจารย์จะได้รักเยอะๆหน่อย
ทุกวันเวลาเรามาไม่เห็นมาเลยแล้วเราโทรทั้งโทรหา
นี่ไงไฟมาแล้วแม่
พอยัง
ไฟแม่หายอยู่อะลูก
ไปโน่น
นี่นี่ดูแต่ละคน งาน นี่นะจะออกจาก
ไอ้มึงดูไอ้โจไอ้โจเตรียมพร้อมไอ้
จะออกสู่ไอ้เนี่ยนะ ออกนอกอกนะใกล้แล้วนะ
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนมาตรงนี้เอาแอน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 
แล้วจะเอาเหล้าให้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พวกเด็กๆมันไม่เปลี่ยนแล้ว
นี่เปลี่ยนนี่เปลี่ยน
นี่ นี่เปลี่ยนแล้ว นี่เปลี่ยน เปลี่ยนคน
ใครมาแตะต้องแม่ฉันไม่ได้ใครจะมาแตะต้องหอยฉันไม่ได้เลย
สองคนนี้นะใครแตะแม่งเจอกันหมดเลย
โดนด่า
ไม่หมดเลยไม่ได้หรอก
เลย
บอกให้มึงยอมไม่ได้แล้ว
อยู่หลังนี้นะพ่ออยู่หลังนี้นะกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ไม่ได้ไม่ได้นะ
พ่อเดี๋ยวเราเอาแกงไปอุ่นทีก่อนนะ